ครับ นี่เราอยู่ที่คอกแกะท้องทุ่งเหมือนเดิมนะครับผมนะ ดูแกะเราช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าได้ตักกฐินมาให้กินนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับผมวันนี้แดดแจ่มนะครับผมที่นี่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี แต่แดดแจ่มก็จริงนะแต่ลมเย็นๆอากาศเย็นๆนะครับผมท้องฟ้าแจ่มใสมากแต่อากาศเย็นครับกำลังดีแล้วครับช่วงนี้ แล้วคอกแกะของทุ่งเราก็ยังมีน้ำเฉอะแฉะอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่าน้ำเฉอะแฉะอยู่เหมือนเดิม อากาศกำลังดีครับ บรรยากาศท้องทุ่งอ้าวไม่ลงกันเหรอนี่เวลาให้ลงแล้วไม่ลงดูเวลาให้ลงไม่ลงไม่ลงกันเหรอไม่ลงจะอิ่มเหรอเฮ้ไม่ลงจะอิ่มไงสงสัยกินอิ่มแล้วไม่ยอมลงนะครับผมชุดที่ยังไม่อิ่มก็กินกันไปแกะเลี้ยงง่ายๆครับแกะเลี้ยงง่ายๆสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจจะเลี้ยงแกะหรือโทรปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้านะครับผมนะเนี่ยกินกันเกลี้ยงอย่างนี้ครับทุกวันเลยนะครับกินกันเกลี้ยงอย่างนี้ทุกวันเลยสำหรับแกะนะครับสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงเลี้ยงง่ายครับพอกินกระถินเสร็จนะก็จะไปเดินกินหญ้าเองนะครับไม่ยากเลยไปเดินกินหญ้าเองเลยอิ่มแล้วก็ขึ้นคอกเองนะครับผมคนเลี้ยงนี่รอเปิดลงคอกมีกระถินมาเตรียมไว้ให้กินนะแล้วก็ปิดโรงเรือนแค่นั้นจบเพราะว่าพื้นที่เราล้อมไปหมดแล้วนะครับล้อมไว้ประมาณไร่หนึ่งนะครับผมตรงนี้พื้นที่ประมาณแปดไร่ล้อมไว้ประมาณไร่หนึ่งก็แกะเดินกินได้แบบสบายๆนะครับเราก็ไปธุระปะปังได้ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายนะครับผมนะตัวไหนใกล้จะออกลูกก็กำลังมองๆเล็งๆอยู่นะครับผมมองๆเล็งๆอยู่ก็จะได้เตรียมพื้นที่ไปให้นะครับคือเวลาจะออกลูกเราก็ต้องมีห้องออกลูกไว้ให้นะครับผมเพื่อจะให้แม่กับลูกเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็กินนมอย่างเต็มที่นะครับผมกินนมอย่างเต็มที่ กินดีจริงเลยเกลี้ยงเกลี้ยงเลย กินดีมากนะครับ สำหรับแกะ อ้วนๆเลย กินกันขนาดนี้เอ้าไปขุดตรงไหนอีกอะ น้ำเข้ามานะครับน้ำรั่ว ซึมๆเพราะข้างๆ ที่คอกแกะเราเขาทำนากันอยู่นะครับ อ่ะ ถือว่าสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายครับผม เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราเลยเลี้ยงไว้หลากหลายดีครับผม ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นแกะเป็น ไก่เป็นเป็ดนะครับผมพื้นที่รวมเลี้ยงรวมนะครับผม ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นประจำและก็ให้กำลังใจกันนะครับผม